สวัสดีครับพบกับผมเซลอันนะครับพี่ๆมาตามคำเรียกร้องนะครับมีมาให้รีวิวนะครับรถตู้หน้าสั้นครับวันนี้นะครับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้พิเศษมากๆครับพี่ๆรถเดิมๆนะครับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นหกพัน นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดกันเลยครับไม่รอช้าไปดูกันเลยมาดูกันเลยครับพี่ๆ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์แค่ สามหมื่นหกพัน นะครับเหมือนที่ผมแจ้งเลยแล้วรถประวัติดีไม่เคยเฉี่ยวชนมาเลยนะครับลูกค้าดูแลอย่างดีเลยครับพี่ๆกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับไฟนะครับเป็นไฟธรรมดาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับมาดูโครงสร้างด้านหน้านะครับพี่ๆน็อตไม่เคยขยับฝากระโปรงเดิมมาจาก รถเลยนะครับนี่เห็นไหมครับสวยๆครับพี่ๆเครื่องยนต์ สามพัน นะครับน่าใช้งานมากๆนะครับพี่ๆนะ นานๆจะได้เจอทีนะครับใครสนใจรีบโทรด่วนหาผมได้เลยนะ นะครับล้อกระทะครับพี่ๆขอบสิบห้าคันนี้ได้ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม นะครับดอกเหลือๆเลย นะครับดอกเหลือๆเลยพี่ๆมาดูด้านในนะครับ มีม่านนะครับให้แล้วนะครับฝั่งคนขับและฝั่งด้านข้างนะครับมือปรับไฟฟ้านะครับนี่ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้ากุญแจแบบเสียบนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง สามหมื่นหกพัน นะครับ หกร้อยห้าสิบหก ใช้งานน้อยมากๆนะครับพี่ๆแต่รถใช้ทุกวันนะ ไม่ได้ใช้ไกลอะไรมากมายนะครับมีวิทยุให้นะครับพี่ๆเกียร์นะครับห้าสปีดนะครับเครื่องยนต์ สามพัน นี่ นะครับ สวยๆเลยครับพี่ๆนะ นานๆจะมีหลุดเข้ามาทีนะครับ ใครสนใจนะครับหรือหาใช้งานอยู่นะ เอาไว้รับส่งนักเรียนนะครับหรือเอาไว้รับส่งพนักงานนะครับหรือเอาไว้รับเหมานะครับผมแนะนำเลยพี่ๆเอาไปใช้เนี่ยเหมือนรถใหม่เลย ไม่แตกต่างจากอะไรจากรถใหม่เลยนะครับคันนี้นะครับผมลองขับให้แล้วนะ นิ่มนวลมากๆนะครับป้ายทะเบียนก็สวยด้วย นะครับป้ายทะเบียนก็สวยนะ พี่ๆได้ป้ายด้วยนะครับได้ป้ายไปด้วยเลยคันนี้นะครับ เบาะสามแถวครับพี่ๆนี่ นะครับดูน็อตน็อตเดิมๆพี่ๆดูคันนี้ปกตินะมันจะมีรอยถอดนะรถตู้นะครับแต่คันนี้เขาทำแบบไม่ต้องถอดฝาท้ายเลยนะ หุ้มนะครับแล้วก็มีม่านมาให้เรียบร้อย นะครับใครสนใจด่วนโทรหาน้องอ่านได้เลยครับพี่ๆเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับโทรได้เลย นะครับโทรได้ตลอดเวลานะครับผม นะครับ ติดต่อคุยนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ตลอดเวลา นะครับนี่แอร์หลังแยกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ที่ทุบกระจกนะครับฉุกเฉิน เบาะสามแถวครับ แถวละสามนะครับ มี belt ให้เรียบร้อยนะครับ พี่ๆแล้วก็มีที่พนักพิงแขนนะครับ ครบทุกตัวนะครับ ยางอะไหล่คู่มือแม่แรงอยู่ครบนะครับ อยู่ครบหมดเลย นะครับ นี่เป็นรถเราเลยนะนี่เห็นไหมครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ครอบครองลำดับที่หนึ่งนะครับลำดับที่สองเป็นไทย วี พี นะครับ ไปซื้อไปต่อเป็นลำดับที่สามนะครับ ดูเกตหน้าพี่ๆดูคู่มืออยู่ครบนะครับ ภาษีต่อให้แล้วพี่ๆหมดสิงหาหกสิบแปดเลยใช้งานยาวๆนะครับ ใช้งานยาวๆครับพี่ๆฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบแปด คันนี้เสนอราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ซื้อสดไม่บวกแวตจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนเดิมครับพี่ๆ โทรด่วนหาน้องอั๋นได้เลยวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ